จ้า
ครับเว้าสู่ฟังหนะครับแนวใดครับเรื่องเล่าวฝันแนวใดก็ครับ
โอ้ยไหว้พระเอาน้ำถวายเพิ่นเนาะ
ครับ
แม่นางกวักรถมาหยอกกุมารทอง
ครับ
มาหยอกรถมาเขียนอันใส่มือจับมือไปเขียนใส่ให้
เดี๋ยวครับ
เอาคือสั่งมาเขียนใส่ให้แท้ว่ะ
อิหยังก็ครับมาหยอกกุมารทอง
กุมารทองเอาน้ำถวายเพิ่นกับอัน
กุมาร โอ้แม่แม่นี่อันถวายถวายน้ำจะแม่นางกวักแม่นบ่
เออ มา แม่น
พอตกก็ขึ้นมากุมารทองมาหยอกแม่
แม่น
อ๋อ
ครับ
กุมารทองมาหยอก
อ๋อคุณแม่มีกุมารทองนำ
มีอยู่ในห้องพระเพิ่น
อืม
กุมารทองกับแม่นางกวักนี่ล่ะ
ครับครับ
กุมารทองมาหยอก
อืม
จับมือไปโลดไปเขียนใส่มือให้เอาเขียนอิหยังเขียนอันไว้ให้แม่เพิ่นว่า
เขียนหวยให้แม่
เออเอาเขียนเป็นสมเป็นเพิ่นว่า
อ๋อ อืม
เขียนให้โลดศูนย์ห้าเจ็ดเพิ่นเขียนให้เอ้าคือเก่งแท้เขียนเลขก็เป็นแอมเป็นอยู่ให้แม่ไปซื้อเลยว่าซั่น
เพิ่นเขียนใส่ใส่ก็แม่
เขียนใส่มือ
เขียนใส่ฝ่ามือเลย
แม่น
ศูนย์ห้าเจ็ด
แม่นศูนย์ห้าเจ็ด
เขียนใส่กลางฝ่ามือด้วยครับผมท่านผู้ชม
เออ
กุมารทอง
เอาน้ำ
อืม
ถวายแม่นางกวักนะตกกลางคืนมาเพิ่นมาหยอกมาเล่น
อืม
จับมือไปเขียนใส่ให้เขียนเลขก็เป็นซะบ่แม่ว่า
ครับ
เป็นเพิ่นว่าตัวใดล่ะเขียนนี่เด้เพิ่นว่าเนี่ยมึงมันเป็นศูนย์ห้าเจ็ดนะ
ศูนย์ห้าเจ็ด
เออ
ครับ
จังซี่ล่ะอันนี้แบบหนีจักหนีไปทางไหนแนวดื้อเนาะบ้านทอง
ก็เด็กหน่อยเนาะ
อืมดื้อ
ก็เด็กหน่อย แต่ว่าเขาเป็นกุมารทองครับผม
แม่
คำว่ากุมารทองมัน
เพิ่นนั่นล่ะเพิ่นก็ หนีก็เลยเมื่อนะของมามายามมื้อเช้ายามมื้อตีห้า
เพิ่นเคยมาหาแม่จอยอยู่เรื่อยบ่
แต่กี้มาหาอยู่เรื่อยเลยอันวิทยุตั้งไว้นี่เปิดเองเลยเด้ว่าแม่นเพิ่นแหล้ว
โอ้ อืม
โอ
เปิด้เองอันนี้เองเลยแต่กี้เลี้ยง
เสียงดังขึ้นมาเองเลยปิดขนาดปิดไว้นี่
เออดังมาเองเลย
<laughs>
ขนาดปิดไว้ยังดัง
โอ้ลืมปิดบ่ครับ
<laughs> ลืมปิดบ่
อื
อ่าเปิดเองก็จะเปิดเองตัวเนาะผม
ม
ดื้อเพิ่นดื้อ
ดูดื้อครับผม
บ้านโตะดื้อโตเลี้ยงว่าอันจะดื้อเพิ่นก็ดื้อ
อืม
แม่เด็กหน่อย
เออว่าจะฝันเห็นเพิ่นนี่ล่ะบ่ฝันจักเทื่อว่า
<laughs> อื
โอ้กำลัง
ม
แต่ฝัน
ฝันเห็นบ่เคยฝันจักเทื่อเนาะครับ
แม่นว่าจะฝันเห็นเพิ่น
โอ้ว้าวแนวทางครับวันที่สองพฤษภาคมครับเอฟซี
ลองเบิ่งเนาะ
เสียงโขกขากโขกขากแม่หมูหมาเลย
บัดที่นี่จะจะแม่นางกวักเพิ่นมาบอกบ่ล่ะครับแม่นางกวักอะครับ
นางกวักบ่ได้บอก
โอ้บ่ได้บอกเลยเนาะครับเนาะ
เออ แต่ว่าเอาน้ำถวายเพิ่นซื่อๆแต่ว่ากุมารทองมาบอก
โอ้เอาน้ำถวายเพิ่น
แม่แม่จอยก็เคยเลี้ยงอยู่ทุก
เคยเลี้ยงอยู่
วันพระวันเจ้าจังซี่แม่นบ่
แม่นเคยเลี้ยง
บ้านเลขที่เท่าไรครับแม่จอยครับ
สองแปดหก
สองแปดหกจดไว้นะครับเพราะว่าบูชาพระอยู่ในบ้านในเรือนนี่ฝันเห็น
สองแปด สองแปดหก
เจ้าแม่นางกวักอาจสิมาบ้านเลขที่ก็ได้นะครับสี่ถามหาเนาะครับ
แปด อืมสองแปดหก
เห็นครบครับ
เลี้ยงเพิ่น
สองแปดหก
แปดหกบ่
หนึ่งหันออกแปดห้าวันนี้ขึ้นแปดหกก็เป็นไปได้เด้เนาะ
ครับแม่นครับแม่นครับสองแปดก็งาม
แม่น
สำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของแม่จอยเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ กุมารน้อยค่ะมาบอกเลขค่ะศูนย์ห้าเจ็ดเนาะบ้านเลขที่เพิ่นสองแปดหกค่ะจังไดก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของคุณแม่จอยเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ
การค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจอ่าเป็นเมตตามหานิยมอ่าไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อ่าอยู่ในเอ่อตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทางหลงในสัพคนคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันคำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองประมาณภาษาใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึกส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับได้ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิดอ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมันได้มาจากลูกลูกมันเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์กับอันนี้เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาสร้าง แล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่ช้างพระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่ช้างก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
ค่ะ สาธุสาธุค่ะ
สาธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชมใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชมผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดีก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชมในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจรจากับผู้ใดก็เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ